Here is the question, Thailand.
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการประกวด Miss Universe 2023 เสียดายมากเลยนะคะ อยากให้น้องแอนโทเนียนี่ได้ที่1นะคะ แต่การได้ที่2มาก็คือเก่งมากเหมือนกันนะคะเข้ารอบ 3 คนสุดท้ายในรอบ 30 กว่าปีนี้นี่ก็เก่งมากๆเลยนะคะได้ที่ 2 มา ก็ยังแอบหวังว่าจริงๆน้องน่าจะได้ที่1เนาะ มาเรียนภาษาอังกฤษกันค่ะ แปลคำตอบชิงมงกุฎ Miss Universe 2023 กันค่ะคำถามนะคะ
If you could live 1 year in another woman's shoes,
If you could live one year in another woman's shoes ถ้าคุณสามารถใช้ชีวิต1ปีในรองเท้าของผู้หญิงคนอื่น ไม่ใช่ แปลอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เป็นสำนวนค่ะ woman's shoes ตรงนี้มีความหมายว่าชีวิตของผู้หญิงคนอื่นนะคะ ก็ถ้าคุณสามารถเลือกจะเป็นใครก็ได้ เป็นผู้หญิงคนไหนก็ได้ในโลกนี้เนี่ย
who would you choose and why?
Who would you choose and why? คุณจะเลือกเป็นใครและเพราะอะไรค่ะ
I would choose Malala Yousafzai.
คือ น้องแอนโทเนียเนี่ยเขามองเห็นนะคะว่าความสำคัญของสิทธิของสตรีและเด็กนะคะมันก็ต้องเป็นการสร้างการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ต้องเป็นแบบอย่างให้ด้วยอะค่ะ ฉันเลือกคุณมาลาลายูซัฟไซเพราะว่าฉันรู้ว่าคุณมาลาลาเนี่ยจะต้องดิ้นรนต่อสู้นะคะเพื่อจะได้มายืนอยู่จุดนี้ I know the struggles คำว่า struggles คือการที่ต้องดิ้นรนต่อสู้ค่ะ พยายามอย่างหนัก
In order to get to where she is today.
To get where she is today. Get where she is ก็คือมาถึงจุดๆตรงเนี้ยที่เธออยู่ตอนนี้มันไม่ง่ายเลย
She had to fight for women's education and
She had to fight for women's education. เธอต้องต่อสู้เพื่อการศึกษาของสตรี To fight for all women to be able to stand strong แล้วก็ต่อสู้เพื่อผู้หญิงทุกๆคนที่จะสามารถเข้มแข็งมีจุดยืนเป็นของตัวเองได้
Stand strong and be the change.
And be the change and live by example. Be the change ตรงนี้ก็คือสร้างการเปลี่ยนแปลง สร้างความเปลี่ยนแปลง and live by example แล้วก็เป็นตัวอย่างค่ะ
And lead by example.
If I could choose anyone, that would be her. ถ้าฉันจะเลือกเป็นใครสักคนนะ ก็คงเป็นคนนี้แหละ คุณมาลาลายูซัฟไซ
If I could choose anyone, that would be her.
ตอบดีมากขนลุกเลยอ่ะ
Thank you.
คุณมาลาลายูซัฟไซเนี่ยเขาได้รับรางวัลโนเบลค่ะ สาขาสันติภาพปี 2014 ซึ่งเป็นคนที่ได้รับรางวัลที่อายุน้อยที่สุดอายุเพียง 17 ปีเท่านั้นเอง เขาได้รับรางวัลเพราะว่าตอนอายุ 11 เนี่ยเขาได้ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องสิทธิของการศึกษาให้กับเด็กเยาวชนแล้วก็สตรีค่ะ ซึ่งกลุ่มตาลิบันเนี่ยเขาห้ามไม่ให้เด็กและผู้หญิงไปโรงเรียนนะคะ เธอก็เลยตกเป็น เป้าหมายของกลุ่มตาลิบัน แล้วก็โดนยิงตอนอายุ 15 นะคะ แล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาล หลังจากนั้นที่เธอหายก็ได้ย้ายไปอยู่ประเทศอังกฤษ แล้วก็ได้รับการศึกษา แล้วก็ยังไม่หยุดที่จะเป็นกระบอกเสียงให้กับผู้หญิงแล้วก็เด็กค่ะ เสียดายเนอะน้องน่าจะได้ที่หนึ่งเนาะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวหนูไปอ่านนะคะ
Thank you, Thailand.
Thank you very much, Thailand.
เดี๋ยวไปดูคำตอบของ Miss Universe นิการากัวกันนะคะคำถามเดียวกันนะคะ ถ้าคุณสามารถเลือกใช้ชีวิต เป็นผู้หญิงคนอื่นได้1ปี คุณจะเลือกเป็นใคร เพราะอะไร
Who would you choose and why?
I would choose Mary Wollstonecraft
Mary Wollstonecraft.
because she opened the gap and it gave opportunity to many women. ฉันจะเลือกเป็นคุณ Mary Wollstonecraft เพราะว่าเธอเนี่ยลดช่องว่างทางสังคมนะฮะ gap แปลว่าช่องว่างอะค่ะ and it gave opportunity แปลว่าโอกาส แล้วมันก็เปิดโอกาสให้กับผู้หญิงหลาย ๆ คน สิ่งที่เธออยากจะทำก็คืออยากจะลดช่องว่างนะคะในเรื่องของรายได้ ระหว่างผู้หญิงผู้ชายที่มันแตกต่างกันนะคะ เธอก็อยากจะให้ผู้หญิงที่สามารถทำงานที่ไหนก็ได้ แล้วก็สามารถที่จะได้รายได้ที่เท่าเทียมอะค่ะ มันไม่ควรจะมีข้อจำกัดสำหรับผู้หญิง มาดูภาษาอังกฤษกันนะคะ And what I would do, I would want that gap, that income gap would open up นะคำว่า income gap ก็คือช่องว่างระหว่างรายได้นะคะ income แปลว่ารายได้ค่ะ so that women could work in any area เพื่อที่ผู้หญิงเนี่ยจะสามารถทำงานในสาขาไหนก็ได้ พื้นที่ไหนก็ได้ that they choose to work in ที่พวกเขาเลือกนะคะที่จะทำงานที่นั่น because there are no limitations for women เพราะว่ามันไม่มีข้อจำกัดสำหรับผู้หญิงที่จะทำงานอะไรก็ได้คำว่า limitations ก็คือข้อจำกัดค่ะ That was 1750. Now in 2023 we are making history. ซึ่งไอ้ข้อจำกัดนั้นมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 1750 ปัจจุบันนี้มันปี 2023 แล้ว เราจะสร้างประวัติศาสตร์การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ค่ะ อันนี้เป็นคำตอบของมิสนิการากัวนะคะ
Thank you, Nicaragua.
ก็ตอบได้ดีทั้งสองคนเลยนะคะ เพียงแต่ว่ามีเรื่องหนึ่งก็คือการที่มิสนิการากัวเนี่ยเขาได้มีเวลาในการคิดเพิ่มนิดนึงตอนที่ล่ามช่วยแปลให้อะค่ะ
Escogería a Mary Wollstonecraft.
I would choose Mary Wollstonecraft.
เหมือนตอนล่ามแปลอะเขาก็ยังมีเวลาได้คิดเพิ่มอีกนิดนึงใช่ไหมอันนี้มันแอบดูแบบจะพูดไม่แฟร์ได้ไหม <laughs> เพราะว่าน้องแอนโทเนียเขาตอบเลยไงถามเลยตอบเลยตอบยาวๆเลยแต่ของคุณมิสนิการากัวเนี่ยเหมือนกับพูดแล้วปุ๊บก็รอให้ล่ามแปลแปลเสร็จแล้ว ก็ตัวเองก็ต้องพูดต่อก็อาจจะมีเวลาได้คิดอีกจริงๆพูดยาวๆไปเลย แล้วล่ามก็น่าจะแปลทีเดียวไปเลยน่าจะดีกว่าเนาะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างก็พิมพ์บอกไปได้นะคะ ไปดูคำศัพท์กันค่ะ มาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจจากคำตอบชิงมงกุฎ Miss Universe 2023 จากน้องแอนโทเนียกันนะคะคำแรกคำว่า struggle struggle แปลว่าต่อสู้ดิ้นรน มันจะมากกว่าการพยายามธรรมดาค่ะมันต้องสู้อะไรอย่างเงี้ยคำที่สองค่ะ deal with Deal with แปลว่าจัดการกับ คำที่ 3 in order to เพื่อที่จะ in order to คำที่ 4 fight for ต่อสู้เพื่อ fight for fight เฉยๆมันอาจจะแปลว่าต่อสู้อะไรเงี้ย แต่ fight for คือต่อสู้เพื่ออะไรบางอย่างค่ะ คำที่ 5 education การศึกษา education คำที่ 6 women's education การศึกษาของสตรี women's education มาดูคำศัพท์จากคำตอบของ Miss Nicaragua กันบ้างนะคะ คำที่ 1 คำว่า gap แปลว่าช่องว่างค่ะ gap คำที่ 2 คำว่า opportunity แปลว่าโอกาสค่ะ opportunity มีอีกคำนะคะที่แปลว่าโอกาสคือคำว่า chance chance ได้สองคำเลยนะคะ opportunity chance ใช้แทนกันได้ค่ะ คำที่ 3 income รายได้ income คำที่ 4 limitation ข้อจำกัด limitation คำที่ 5 history ประวัติศาสตร์ ไม่พูดว่า history นะ history ประวัติศาสตร์ คำที่ 6 making history สร้างประวัติศาสตร์ making history ทั้งสวยทั้งเก่งทั้งคู่เลยนะคะ แต่ใจก็ยังอยากให้น้องแอนโทเนียได้มากกว่าค่ะ ยังไงก็ตามภูมิใจนะคะ I'm so proud of you กับน้องแอนโทเนียมาก ๆ ค่ะ ที่เข้ารอบ 3 คนสุดท้ายแล้วก็ได้ที่ 2 มานะคะ ก็เก่งมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณที่เป็นหน้าตาของประเทศไทยนะคะ แล้วทำหน้าที่ได้ดีมาก ๆ เลยค่ะ สวยมาก ๆ เลยอ่ะ
Thank you.
Beautiful.
Thank you very much, Thailand.
Thailand.
คนเห็นด้วยไหมคะว่าน้องสวยมากเลยอ่ะ ยิ่งชุดไทยชุดนี้นะโอ้ยขนลุกเลยอะถ้าใครอยากจะ go inter นะคะ ก็สามารถลงคอร์สภาษาอังกฤษคุณหนุนได้นะคะ ไปที่โปรไฟล์ตรงนั้นมีคำว่าสอบถาม สามารถทักมาสอบถามหรือสมัครเลยก็ได้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าของเองจ้า บาย.